เป็นเหมือนข้องเนาะข้องจับปลานะ มีกระเป๋าเดินทาง เออเขาออกแบบเก๋ดีนะ เดี๋ยวเข้าไปดูสิว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะพี่ปานำชมนะ โอ้ย เก๋อ่ะ ดูดิ เราคิดว่ามันกระเป๋าเดินทางคือก็เอาภาพมาใส่อยู่ข้างใน โอ้สวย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  ใช่ใช่น่าจะเป็นท่องเที่ยวอ๋อเก๋เก๋เก๋ทั้งนั้นเลยดูดิ อ๋อมันมีจุดไหนให้เราเที่ยวบ้างอ่ะ ดูดิ อันนี้สนามกีฬาเถาหยวนนะคะ ที่เราไปออกกำลังกายกันนะคะมีหลายจุดที่เรายังไม่ได้ไปเช็คอินนะคะ เออนี่คือสถานที่ที่เราควรจะไปเช็คอินในเถาหยวนนี่ไง มีอันนี้ด้วย ไม่ใช่ในเถาหยวนเหรอ มี น่าจะไหม เพราะว่า เออเนาะมี Old Street Old Street ที่อิงเกอร์ด้วย ค่ะ
ทั้งประเทศเลยเนี่ย
เอาทั้งประเทศเหรอคะ
ทั้งประเทศ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าอยากไปที่ไหนก็ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้โห สวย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 